สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเอ็ม อภินันท์ควักเงิน 30 ล้านซื้อบ้านเพื่อลูกแฝดเอ็ม อภินันท์ควงมิ้วภรรยาและลูกสาวฝาแฝดสุดน่ารักน้องฌานาและน้องฌารีนมาเผยในรายการโดยใช้ซินแสหลายคนเข้ามาดูแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าบ้านหลังนี้ฮวงจุ้ยดีมากต้องหลังนี้เท่านั้นบ้าน5ห้องนอนแค่ผ้าม่านเป็นล้านเลยทีเดียวสวยหรูสมราคา30 ล้านพร้อมมาเผยชีวิตครอบครัวกับภรรยาสาวว่าพบรักกันที่ร้านส้มตำที่พัทยาเห็นแล้วก็ปิ๊งเลยจึงต้องไปขอเบอร์จากเพื่อนวันนั้นถึงวันนี้13 ปีแล้วแถมมีทายาทตัวน้อยแม้ทำงานถ่ายละครหนักแถมมีธุรกิจครอบครัวแต่ไปไหนก็ต้องยกครอบครัวไปเที่ยวกันสุดอบอุ่นถามว่าเคยให้ลูกดูที่เราเล่นร้ายไหมเจ้าตัวตอบว่าไม่ได้ให้ดูละครที่เราเล่นร้ายเพราะส่วนใหญ่เล่นร้ายก็ให้เขาดูเฉพาะเรื่องที่มันน่ารักน่ารักเขายังแยกแยะไม่ออกถามว่าเห็นลูกน่ารักมากเป็นฝาแฝดด้วยเคยมีความคิดยังไงกับการที่จะให้เข้าวงการเจ้าตัวตอบว่าตอนนี้ถ้าแบบเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เช่นออกรายการทอล์กโชว์หรือว่าไปถ่ายแฟชั่นอะไรถ่ายโฆษณาส่วนงานละครอาจจะต้องให้เขาโตกว่านี้ก่อนโตแบบว่าแยกแยะโลกจริงกับโลกไม่จริงให้ได้ก่อนคือเรานี่รู้ว่าดาราเล็กมันเหนื่อยมันยากนะที่เราเห็นเขาพามาเข้าฉากแล้วส่วนใหญ่นางเอกเด็กมันจะต้องมีชีวิตแบบชอกช้ำระกำทุกข์ระทมอะไรก็ไม่รู้มันต้องถูกทิ้งแล้วภาพเบื้องหลังนี้ถ้าไม่ร้องนะนึกดูดีพ่อทิ้งเราไปนะลูกเรากลับบ้านไปมันคงจะพังไม่เอาถ้าเขาโตกว่านี้อยากจะเล่นเองจริงๆนะอาจจะเป็นวัยรุ่นก็ค่อยว่ากันไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ